สวัสดีครับอยู่ในช่อง Mister Balon นะครับ วันนี้นี่เลย อยู่กับ New Vespa จี ที วี สองพันยี่สิบสาม นะครับ พูดได้เลยว่าชั่วโมงนี้ จี ที เอส จี ที วี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยฮอตมากๆฮอตด้วยอะไรด้วยสีครับ สีและรูปทรงที่เปลี่ยนไปนะฮะ ก่อนจะไปเริ่มรีวิวกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์ ช่อง Mister Balon ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ มา มาดูกัน คันนี้ มาไกลจากอุดรนะครับ แต่ว่าเจ้าของรถอยู่ต่างประเทศนะ อยากแต่งรถก็เลยอ่าส่งมาเลย เดี๋ยว Mister Balon จัดให้นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าบานปลายอีกแล้วนะฮะ รอบแรกลูกค้าบอกว่าอ่าอยากได้แค่โช้คกับปั๊มนะครับ ไปไปมามาได้ปั๊มบน ได้ปั๊มล่าง ได้ล้อ มาเริ่มที่ล้อกันก่อนเลยดีกว่า ล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้อเรียวนี่ตัวฉลองครบรอบ สิบ ปีนะครับ นี่จะมีตัวนี้ ตรงนี้บ่งบอกอยู่ได้ว่าตั้งแต่ สองพันสิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับ ก็จะได้ล้อ ได้ฝาปิดดุม ได้จุบลมนะฮะ ครบชุดพร้อมติดตั้งสำหรับ จี ที เอส จี ที วี เลยนะครับ อ่า แล้วก็ขึ้นมา ตรงเป็นปั๊มบนครับ ปั๊มบนตัวนี้เป็นตัวคอซ่านะครับ ขวา สิบเจ็ด ซ้าย สิบหก นะ แล้วก็ตามด้วยฝากระปุกน้ำมันเดโทน่าสีแดงครับ จี ที วี จะเป็นรถที่แบบว่าโชว์ปั๊มบนได้สวยงามมากๆเลยฮะ ไม่ต้องตัดต่อ ไม่ต้องดัดแปลง ไม่ต้องปาดบอดี้ให้เสียหายเลย โชว์ปั๊มเต็มๆ เขาเรียกว่าสวยมากเนี่ยฮะ แล้วก็มาด้านนี้เป็นประกับโดมิโน่นะครับ เป็นประกับลดรอบนะ สำหรับใครที่แบบชอบต้นจัดๆเนี่ยนี่เลย ตรงนี้เลยฮะ ลดรอบให้สั้นลงเพื่อให้รถพุ่งมากขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ได้ทำให้รถเร็ว ไม่ได้ทำให้รถแรงขึ้นนะ ด้านนี้จะเป็นพักเท้าครับ พักเท้าไบเกอร์สำหรับ จี ที เอส นะฮะ เคยเห็นแต่รถเก็บดำเยอะมาเยอะแล้วฮะ คันนี้ก็จะมาเป็นแบบเก็บแนวในโทนออกสว่างสว่าง รถทึบๆเก็บอะไรสว่างสว่างก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีท่อรีมัสครับ ตัวนี้เป็นรีมัส New Shape นะฮะ สีดำ ดำทั้งปลายทั้งคอเลยนะ ดูเป็นตัว slip-on นะครับ แล้วก็ด้านในตามด้วยสวิงอาร์มซิลิโอนี่ฮะ ตอนแรกลูกค้าก็ไม่เปลี่ยน ถ่ายรูปไปไปไปมามา เอ้า ขัดตา เปลี่ยนซะเลยมีของพอดีนะฮะ นี่เลยครับ แล้วก็มาด้านนี้ ด้านนี้เป็นกรอบป้ายทะเบียนของไบเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียม ค่าตัวอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สีแดง สำหรับท่านใดที่แบบว่า เออ ใส่กรอบป้ายทะเบียนแล้วแบบมีเสียงรบกวนใจนะฮะ แบบท่อ ท่อไอเสียเนี้ย โดนกรอบป้ายทะเบียนมันก็จะดังแตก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 ใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวอลูมิเนียมทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็จะตัดเสียงนั้นออกไป แต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อย แต่ก็แลกด้วยความสบายใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ เป็นตะแกรงท้ายซิ่งของ Cilioni ครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าชอบทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแบบไม่ชอบพับได้ไม่ชอบวางกล่องก็เป็นตัวนี้ฮะ ก็สามารถบรรทุกได้เล็กๆน้อยๆรัดตรงนี้ได้นะ ไม่ได้สวยอย่างเดียวใช้งานได้ด้วยอ่านี่ครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวครอบสายพานของ Cilioni นะครับสำหรับเครื่องยนต์ เอช พี อี เท่านั้นนะฮะที่จะใส่ได้ ก็จะมีในชุด เก้าพันเก้าร้อย บาทจะมีตัวนี้ มี Air Intake แล้วก็มีตัวครอบสายพานตัวนี้นะครับแล้วก็ชิ้นนี้อีก สามพัน บาทนะ เก้าพัน เก้าพันเก้าร้อย ไม่ได้รวมตัวนี้นะครับตัวนี้ สามพัน แล้วก็มีตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไอเทมที่แบบว่าใช้งานได้จริงนะ นี่ครับเป็นตัวครอบแป้นเหยียบขาตั้งคู่ครับตัวนี้จะเป็น super lean กันลื่นนะ สำหรับท่านใดที่แบบว่าชอบเหยียบตรงเนี้ยแล้วมันลื่นอันนี้ช่วยได้ช่วยได้เยอะเลยแล้วก็จะมาเป็นปั๊มล่างนะครับปั๊มล่างจะเป็นหูชิดสี่ pot สีดำนะครับ แล้วก็ตามด้วยโช้ค วาย เอส อ่าหลายคนถามว่า ทำไมแต่งรถเต็มขนาดนี้ถึงใช้โช้ค วาย เอส เพราะว่าตอนแรกลูกค้าเขา request มาว่า อยากให้อยู่ในงบที่ไม่ได้บานปลายเกินไป นะก็เลยเป็นเรื่องเป็นโช้ค วาย เอส ตอนแรกก็เสนอพวก Öhlins พวก Cilioni ไปนะครับแต่ลูกค้าบอกว่าผมก็ใช้งาน แค่ขับไปกินกาแฟแต่งให้ภรรยาขี่แค่นั้นเองอ่ะ ก็เท่านั้นครับเขาก็จัดให้ให้ขัดอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มี ครอบโช้คตัวนี้เป็นครอบโช้คตัวสิบปีนะครับตัวฉลองครบรอบสิบปี ก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปนะฮะ นี่ครับแล้วก็จะเป็นครอบตัวบังโช้คหน้าของ Cilioni ครับ แล้วก็ดิสเบรกของ Cilioni ที ซี นะครับ มีหน้าแล้วแล้วเราไปดูหลังต่อย้อนมานี่ก่อนนิดนึง นี่ครับด้านหลังจะเป็นด้วงครับสอง pot racing สีดำนะฮะ ข้างหลัง จี ที เอส จะ fix ได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับ มีใต้เบาะมีใต้เบาะ ไอเทมโชว์เด็กปั๊มนะฮะ เป็นฝาถังน้ำมันมารุ Factory นะครับ น่าจะเป็นมารุชิ้นเดียวเลยมั้งเนี่ย นี่ครับ มา ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลเก่าแล้วนะไม่มีขายแล้ว ก็ limited ไปชิ้นสุดท้ายของร้านแล้วด้วยหมดแล้ว แล้วก็นี่ครับ เป็นเบาะบาแต่งทรงนะครับสำหรับ จี ที เอส จี ที วี ตัวใหม่ตอนนี้ยังไม่มีเบาะนะฮะก็ต้องเอาของลูกค้าไปส่งทำ นี่ครับก็สามารถเลือกหนังได้เลือกลายเลือกสีได้ตรงนี้เลือกว่าจะปักธงชาติหรือว่าไม่ปักก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแถบคาร์บอนนะ เป็นผ้าลายคาร์บอน ลูกค้า request มาว่าไม่เอาโลโก้เวสป้านะครับแล้วก็นี่นี่โชว์โชว์ตัวรถเขาหน่อยดีกว่า นี่ครับ จี ที วี ตัวเก่าจะไม่ได้เป็นไมค์ดิจิตอลแบบนี้นะครับก็เป็นไมค์ไมค์เข็มนะอันนี้เป็นดิจิตอลแบบเต็มระบบเลยนะครับ นี่ ความเร็วก็จะขึ้นเป็นเป็นแบบดิจิตอลหมดเลยนะ นี่น้ำมันก็ดิจิตอลอุณหภูมิก็เป็นดิจิตอลหมดเลย มีวัดโวลต์มาให้ในตัวด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว New Vespa จี ที วี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในรถโปรเจกต์ที่ร่วมโปรโมชั่นนะครับ แต่งตามงบเรามีส่วนลดให้เสมอนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากแต่งรถไม่ว่าจะเป็น Vespa Sprint Primavera เอส แอล เอ็กซ์ จี ที เอส จี ที วี ทุกปีเลยนะครับ สำหรับอยากจะตกแต่งนะครับก็ทักเข้ามาในแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับแบบว่าทักมาเลยแบบว่าส่งคลิปมาก็ได้ว่าอยากแต่งตามคันนี้ หรือว่ามีเล็บในใจก็ส่งมาได้เลยนะครับ ฝากร้าน Mister Balon ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับบาย